สวัสดีครับผมสุขิตถาวรเลิศชัยวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาชมวิธีการรีไซเคิลโช้คอัพรถยนต์ วันนี้นะครับผมผมมีรายการพิเศษคือจะให้เพื่อนผู้ชมทั้งหลายได้ดูโช้คอัพทั้งหลายนะครับเนี่ยอันนี้คือหัวใจของรถยนต์นะครับทุกๆคันที่ที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับ พวกโช้คอัพรถยนต์ทั้งหลายนี่นะครับเนี่ยคือหัวใจสำคัญของช่วงล่างรถยนต์ความนุ่มนวลความหนึบการเกาะถนนอยู่ที่โช้คอัพทั้งหลายเหล่านี้นะ เมื่อผู้ชมหลายๆท่านยังคงคิดว่าโช้คอัพเหล่านี้ไม่สามารถจะซ่อมแซมหรือซ่อมบำรุงได้นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับผมทางเราเนี่ยคือได้ศึกษาค้นคว้าถึงวิธีการต่างๆจนสามารถที่จะ modify โช้คอัพเหล่านี้นะครับให้เหมือนกับโช้คใหม่ที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยเนี่ย ตอนนี้โช้คอัพของท่านที่เสียมีน้ำมันลอยรั่วซึมออกมาทั้งหลายเหล่านี้นะครับนะ ครับนี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะ ที่รั่วพังทั้งหลายเหล่านี้นะครับหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนเปลี่ยนตัดต่อภายในออกมาแล้วนะครับเนี่ย อ่าเนี่ยท่านผู้ชมได้ดูชิ้นส่วนภายในของงานนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็คือขบวนการที่ทำให้รถนุ่มนวลนั่งสบายทั้งหลายนะครับ นะครับ นี่ ครับ คือโช้คอัพพวกนี้ถึงแม้ว่าจะเสียหายในสภาพแบบไหนก็ตามนี่เราสาม เราสามารถที่จะนำนำมาทำใหม่ ทำใหม่ได้นะครับผมทำใหม่ให้กลับคืนสู่สภาพเดิมมาตรฐานของโรงงานทุกอย่างนะครับนี่นะครับหลังจากที่เราอัปเกรดหรือ modify เสร็จสรรพแล้วเนี่ยท่านผู้ชมสามารถใส่รถได้อย่างนุ่มนวลนั่งสบายที่สุดนะครับช่วยลดและประหยัดค่าใช้จ่ายในการ ซ่อมบำรุงโดยที่ท่านผู้ชมทั้งหลายไม่ต้องไปซื้อสินค้าใหม่นะครับ อันนี้ไอชิ้นโช้คอัพทั้งหลายที่ที่เสียเรื่องนี้นะครับอันนี้หลังจากที่เราอัปเกรดหรือ modify ใหม่เข้ามานี่เราจะสามารถที่จะทำขึ้นมาตามปัญหาของรถทุกชนิดนะครับ รถแต่ละชนิดนี่คือมีน้ำหนักรถแล้วก็สภาพการใช้งานที่ไม่เหมือนกันการที่เรา modify โช้คอัพเข้ามานี่นะครับผมอันนี้งานภายในที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยจะเหมาะสมกับรถทุกชนิดในแต่ละชนิด ท่านท่านผู้ชมไม่ทราบไม่ไม่ ไม่จำเป็นว่าท่านผู้ชมจะขับรถประเภทใดนะครับ โช้คอัพนี่สามารถทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้นุ่มนวลเหมือนกันหมดทุกชนิดนะครับ ครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ทางนี้นะครับผมก็คือโช้คอัพเก่าที่เสียแล้วนะที่ทางผมได้พยายามรวบรวมมาเพื่อจะไว้ใช้บริการกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้คือถ้าหลังจากที่เราที่อัปเกรดสินค้าพวกนี้ขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยสามารถจะประหยัดขึ้นมาได้ถึง ห้าหก เท่าตัวแทนที่เราจะไปซื้อโช้คใหม่ตลอดนะครับ ซึ่งโช้คโช้คที่เราทำขึ้นมาเนี่ยผมก็รับประกันว่าคุณภาพก็เหมือนกับโช้คใหม่เพราะว่าขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำทั้งหลายเหล่านี้นะครับเราก็ทำตามวิธีการขั้นตอนของโรงงานทุกอย่างนะครับ อ่าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือการทดทดลองเปิด เปิดตัวโช้คออกมาเพื่อจะดูชิ้นส่วนพวกวาล์วต่างๆว่ามีปัญหาเสียไหมถ้าเสียเราจะทำการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนวาล์วทั้งหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนค่าความหนืดเปลี่ยนเบอร์น้ำมันนะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่เราทำการเสร็จเราก็จะทำการประกอบกลับเข้าไปนะครับพร้อมกับทำการอาร์คปิดก่อนที่เราจะนำไปอัดแก๊สอีกครั้งหนึ่งนะครับตามตามสเปค รถของท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ